ในช่วงพลวัตอาเซียนสัปดาห์นี้มายืดเส้นยืดสายกันหน่อยนะคะกับศิลปะการป้องกันตัวของชาวมาลายูที่เรียกกันว่าปัญจักสีลัตค่ะ ปัญจักสีลัตนี่ถือว่าเป็นการต่อสู้แบบดั้งเดิมนะคะที่ตอนนี้เยาวชนในจังหวัดนราธิวาสกำลังร่วมกันอนุรักษ์และก็สืบสานเพื่อให้คงอยู่ตราบนานเท่านั้นค่ะ เด็กและเยาวชนอายุระหว่าง 11 ถึง 17 ปีจากโรงเรียนเทศบาล 5 วัดประชาภิรมย์จังหวัดนราธิวาสกำลังสนุกสนานกับการเคลื่อนไหวร่ายรำและต่อสู้ซึ่งนอกจากทักษะด้านร่างกายและความคล่องตัวที่พวกเขาจะได้รับหลังจบกิจกรรมแล้วเยาวชนกลุ่มนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานศิลปะและภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เรียกกันว่าปัญจักสีลัตอีกด้วย โครงการถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นปัญจักสีลัตประจำปี 2556 เกิดจากการริเริ่มของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนราธิวาสที่ต้องการปกป้องและคุ้มครองมรดกทางวัฒนธรรมไว้ให้ชนรุ่นหลังได้เรียนรู้ สำหรับเยาวชนในภาคอื่นๆปัญจักสีลัตอาจจะเป็นกีฬาที่แปลกทั้งชื่อแปลกทั้งวิธีการแข่งแต่สำหรับเด็กมาลายูพวกเขาคุ้นเคยกับท่าร่ายรำและวิธีการเข้าจู่โจมเนื่องจากว่ากีฬาชนิดนี้มีต้นกำเนิดไม่ไกลตัวพวกเขานั่นเอง คำว่าปัญจักสีลัตเป็นคำที่มาจากภาษาอินโดนีเซีย ปัญจักหมายถึงการป้องกันตัวเอง และคำว่าสีลัตหมายถึงศิลปะ รวมความแล้วปัญจักสีลัตจึงหมายถึงศิลปะในการป้องกันตัวเอง ต้นกำเนิดของศิลปะการต่อสู้ที่เรียกว่าปัญจักสีลัตพบในเกาะสุมาตรามาตั้งแต่เมื่อ 400 ปีที่แล้วโดยเป็นศิลปะการต่อสู้ของคนเชื้อสายมาลายูในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ได้แก่ประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และเป็นกีฬาประจำชาติของชาวบรูไน นอกจากนี้ยังเป็นศิลปะการต่อสู้ที่แพร่หลายในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของประเทศไทย คือในจังหวัดปัตตานี ยะลา สตูล นราธิวาส รวมไปถึงจังหวัดสงขลา โดยเรียกการต่อสู้ชนิดนี้สั้นๆเป็นภาษาสันสกฤตว่าศีละ รูปแบบศีละของมุสลิมภาคใต้ของไทยนับว่าเป็นการต่อสู้แบบดั้งเดิมที่สวยงามและมีเอกลักษณ์ โดยแบ่งได้เป็น3ประเภทคือศีละยะโตะ เป็นศีละที่อาศัยการต่อสู้ ฝ่ายหนึ่งรุกอีกฝ่ายหนึ่งรับ ส่วนมากใช้ในการแข่งขันและประชันฝีมือรวมไปถึงเกมกีฬา ประเภทที่2ศีละตารี คือศีละที่ใช้จังหวะการร่ายรำ ปัจจุบันใช้เป็นการแสดงเบื้องหน้าต้อนรับเจ้าเมืองหรือว่าเจ้านายชั้นสูง และประเภทที่3ศีละกายอ หรือศีละใช้กริชประกอบการร่ายรำ ไม่ใช่การต่อสู้แต่เป็นการอวดลีลากระบวนท่าทาง ส่วนมากใช้ในการแสดงในยามค่ำคืน สังเกตได้ว่าการต่อสู้แบบปัญจักสีลัตส่วนใหญ่จะเป็นการผสมผสานที่เน้นท่าร่ายรำ หรือว่าใช้ศิลปะมากกว่าการเอาชนะในเชิงต่อสู้ ปัจจุบันปัญจักสีลัตเป็นกีฬาที่มีการแข่งขันในระดับนานาชาติ เช่นการแข่งขันในกีฬาซีเกมส์ ภายใต้กติกาและระเบียบการแข่งขันของสหพันธ์ปัญจักสีลัตนานาชาติ ตั้งอยู่ณนครจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย โดยจัดให้มีการแข่งขันแบ่งเป็น2ประเภท ในการแข่งขันชิงแชมป์นานาชาติ และการแข่งขันชิงแชมป์โลก คือประเภทการต่อสู้จริง และการแสดงศิลปะการต่อสู้ น้องๆหลายคนที่เข้าร่วมโครงการถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นปัญจักสีลัตในจังหวัดนราธิวาสใฝ่ฝันที่จะเป็นนักกีฬาปัญจักสีลัตระดับโลก ขณะที่บางคนโดยเฉพาะเด็กหญิงสาวิยะเจกาอายุ 13 ปี ให้คำตอบที่สะท้อนถึงสถานการณ์ในพื้นที่ โดยเธอบอกว่าการเข้าร่วมโครงการนี้มีประโยชน์อย่างมาก เพราะเธอจะได้นำศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวของชาวมลายูไปใช้ในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะการป้องกันตัวเองจากความรุนแรงและภัยสังคม ในช่วงบัวแก้วบอกกล่าวข่าวคราวดีๆจากกระทรวงการต่างประเทศนะคะ วันนี้ขอเชิญชวนคุณผู้ชมส่งภาพมาร่วมประกวด และเป็นส่วนหนึ่งในการจัดพิมพ์ปฏิทินอิสลามค่ะ ภาพหนึ่งภาพแทนคำพูดได้นับล้าน คำกล่าวนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้กองประมวลและวิเคราะห์ข่าว กรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศ เปิดโครงการประกวดภาพถ่ายในหัวข้อ Diversity of Thai Muslim ความหลากหลายของวิถีชีวิตชนมุสลิมในประเทศไทย เพื่อนำมาจัดพิมพ์เป็นปฏิทินอิสลาม โดยมีวัตถุประสงค์ในการประชาสัมพันธ์ภาพความงดงามของวิถีชีวิตชาวมุสลิมในประเทศไทย ให้ทั่วโลกได้รู้จัก
ในส่วนของปฏิทินอิสลามเนี่ยที่เราทำเนี่ยปีนี้ก็เป็นปีที่3นะครับเราทำต่อเนื่องมาตลอดนะครับโดยเราประกาศ ผ่านทางเว็บไซต์ของกระทรวงนะครับเชิญชวนให้ ประชาชนนะครับที่สนใจเนี่ยให้ส่งรูปเข้ามาประกวด แล้วก็รูปที่ได้คัดเลือก 12 รูปแรกเนี่ยนะครับเราก็จะเอามาจัดทำเป็นปฏิทินอิสลามนะครับปฏิทินนี้เนี่ยเราจัดทำเป็น2ภาษาคือภาษาอังกฤษและก็ภาษา อาหรับนะฮะซึ่งเราก็เอาไปเผยแพร่นะครับในประเทศ ในโลกมุสลิมต่างๆนะครับผ่านทางสถานทูตสถานกงสุลเรา ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
สำหรับผู้ที่สนใจส่งภาพเข้าประกวดเพื่อร่วมเป็น 12 ภาพบนปฏิทินอิสลาม ประจำปีหน้า 2557 คลิกเข้าไปชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของกระทรวงการต่างประเทศ www.mfa.go.th/photocontest หมดเขตรับสมัครในวันที่ 20 มิถุนายนนี้ และทั้งหมดก็คือรายการ Asean Vision ในสัปดาห์นี้ค่ะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดต้องการติชมแนะนำรวมไปถึงแบ่งปันเรื่องราวดีๆของชาวอาเซียนนะคะ สามารถเข้าไปพูดคุยกันได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ และกลับมาพบกับรายการ Asean Vision เป็นประจำทุกวันเสาร์หลังข่าวภาคค่ำนะคะ 19 น.ถึง 19 น.30 น.ทาง Media News Channel วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ดิฉันและทีมงานลาไปก่อน ลากันไปด้วยเกรดอาเซียน สวัสดีค่ะ
ปาอาลัม แปลว่าลาก่อน เป็นภาษาฟิลิปปิโน หรือตากาล็อกค่ะ